สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ วี อาร์ Soldier รายการที่จะนำเสนอภารกิจสำคัญเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนของทุกเหล่าทัพ กับดิฉันชติรสสมบุญ แม่ทัพภาคที่หนึ่งได้เดินทางตรวจเยี่ยมหน่วยฝึกทหารใหม่กองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่ยี่สิบเอ็ดรักษาพระองค์พร้อมเน้นย้ำนะคะในเรื่องของการส่งเสริมขีดความสามารถให้ทหารใหม่มีวิชาชีพก่อนที่จะปลดประจำการค่ะ พลโทสุขสารหนองบัวล่าแม่ทัพภาคที่หนึ่งเดินทางไปตรวจเยี่ยมหน่วยฝึกทหารใหม่ผลัดที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่กองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่ยี่สิบเอ็ดรักษาพระองค์จังหวัดชลบุรีโดยแม่ทัพภาคที่หนึ่งได้รับฟังการบรรยายสรุปจากหน่วยฝึกทหารใหม่ถึงการดำเนินการฝึกในห้วงที่ผ่านมาพร้อมทั้งให้คำแนะนำเรื่องของการดูแลทหารใหม่ภายใต้มาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า การสำรวจข้อมูลพื้นฐานฐานใหม่เพื่อรับทราบปัญหาในการแก้ไขหรือส่งเสริมขีดความสามารถให้มีวิชาชีพก่อนที่จะปลดประจำการและการประชาสัมพันธ์ครอบครัวทหารใหม่ให้รับทราบความเป็นอยู่ของทหารระหว่างการฝึกผ่านสื่อสังคมออนไลน์ตลอดจนให้มีการวิดีโอคอลกลับไปยังครอบครัวเพื่อให้ทหารใหม่มีขวัญกำลังใจในระหว่างที่อยู่ในหน่วย ในโอกาสนี้แม่ทัพภาคที่หนึ่งได้พบปะทหารใหม่และให้โอวาทโดยขอบคุณหน่วยฝึกทหารใหม่ที่ให้ความใส่ใจในการฝึกทหารใหม่และขอบคุณในความเสียสละของทหารใหม่ที่เข้ามารับใช้ชาติเนื่องจากบทบาทของทหารยังคงมีความสำคัญโดยเฉพาะในการช่วยเหลือประชาชนในทุกโอกาสและได้ตรวจเยี่ยมการฝึกศิลปะมวยไทยของทหารใหม่และการออกกำลังกายในรูปแบบใหม่ที่กรมยุทธศึกษาทหารบกกำหนดซึ่งจะจัดแสดงให้กับญาติทหารใหม่ในกิจกรรม Open House ต่อไป ส่วนที่หอประชุมอเนกประสงค์กองพลทหารราบที่สามค่ายสุรนารีจังหวัดนครราชสีมาพลตรีณรงค์สวนแก้วผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สามเป็นประธานมอบใบประกาศเกียรติบัตรวิชาชีพต่างๆให้กับทหารกองประจำการรุ่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภายหลังสำเร็จการฝึกหลักสูตรวิชาช่างอุตสาหกรรมซึ่งกองพลทหารราบที่สามร่วมกับสำนักงานฐานพัฒนาหน่วยบัญชาการฐานพัฒนาดำเนินการฝึกอบรมวิชาชีพด้านวิชาช่างอุตสาหกรรมจำนวนสองหลักสูตรระหว่างวันที่ หกถึงสิบเจ็ด มิถุนายนโดยวิทยากรจากสำนักงานฐานพัฒนาและวิทยาลัยเทคนิคนครราชสีมาอบรมหลักสูตรช่างซ่อมเครื่องยนต์ต้นกำลังขนาดเล็กอาทิการซ่อมเครื่องมือทางการเกษตรเครื่องสูบน้ำเครื่องตัดหญ้าและหลักสูตรช่างเดินสายไฟและติดตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้าโดยเน้นภาคปฏิบัติตลอดการฝึกอบรม ซึ่งผู้เข้ารับการฝึกอบรมจะได้ลงมือปฏิบัติเพื่อให้เกิดทักษะตลอดระยะเวลาการฝึกอบรมโดยมีทหารกองประจำการในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาให้ความสนใจเข้ารับการฝึกอบรม สี่สิบ นาย เพื่อนำความรู้ความสามารถไปใช้ประโยชน์ให้กับทางราชการรวมถึงนำไปประกอบอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ให้กับตนเองและครอบครัวภายหลังจากปลดประจำการ ลงไปที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้กันบ้างค่ะแม่ทัพภาคที่สี่เปิดกองบังคับการหน่วยปฏิบัติการพิเศษร่วมประจำจังหวัดปัตตานีปฏิบัติงานด้านการข่าวเชิงรุกนะคะตอบสนองภารกิจนโยบายของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าที่ค่ายอิงคยุทธบริหารอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีพลโทเกรียงไกรศรีรักษ์แม่ทัพภาคที่สี่ในฐานะผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่เป็นประธานพิธีเปิดกองบังคับการหน่วยปฏิบัติการพิเศษร่วมประจำจังหวัดปัตตานีซึ่งจัดตั้งขึ้นเพื่อปฏิบัติงานด้านการข่าวเชิงรุกและตอบสนองต่อภารกิจตามนโยบายของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าในการบังคับใช้กฎหมายต่อกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงโดยมีพิธีทางศาสนาเพื่อสมโภชกองบังคับการใหม่รวมทั้งอุทิศบุญกุศลและระลึกถึงคุณงามความดีของกำลังพลที่ได้สละทั้งชีวิตในการปกป้องอธิปไตยของชาติตลอดจนเพื่อความเป็นสิริมงคลเป็นขวัญกำลังใจแก่กำลังพลผู้ปฏิบัติงานพร้อมกันนี้แม่ทัพภาคที่สี่ได้มอบชุดปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้กับกำลังพลได้ใช้ในการปฏิบัติภารกิจต่อไปโดยมีพระครูโสภิตโพธิคุณเจ้าคณะอำเภอโคกโพเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พลตรีคมกฤษรัตนฉายาผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบหก ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจปัตตานีพันเอกอิสราจันทกระยอมผู้บังคับกองกำลังทหารพรานจังหวัดชายแดนภาคใต้พันเอกทวีพรคณะทองผู้บังคับหน่วยปฏิบัติการพิเศษร่วมประจำจังหวัดปัตตานีผู้บังคับการกรมทหารพรานในพื้นที่คณะผู้บังคับบัญชาเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจเข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียงกัน ทหารชายแดนนะคะยังคงลาดตระเวนอย่างเข้มข้นค่ะล่าสุดกองกำลังสุรนารีนะคะโดยหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบสาม ลุยน้ำลุยป่าพบแก๊งลักรถทำทางค่ะเตรียมขนกระบะแปดคันข้ามประเทศเพื่อนบ้าน
ภารกิจตามยึดรถกลับคืน ตามแนวชายแดนไทยลาว ภารกิจตามหาวัว ร่วมกับหน่วยป่าไม้ และทหารพราน
ที่เห็นอยู่นี่นะคะเป็นภาพจากหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบสาม โดยกองร้อยทหารพรานที่ สองสามศูนย์หนึ่ง มีร้อยเอกอดิศรประกอบสุขเป็นผู้บังคับกองร้อยได้เดินเท้าลาดตระเวนบริเวณช่องเขารอยต่อสองประเทศสปป.ลาวแล้วก็ไทยค่ะบริเวณหลักเขตแดนที่ สิบห้ ถึงสามสิบเอ็ด ลานช้างหมอกบ้านภูย่าคา พบชาย หกถึงเจ็ด คนช่วยกันตัดท่อนไม้มาวางเรียงเป็นทางข้ามโขดหินตามจุดต่างๆ เนื่องจากบริเวณนั้นนะคะไม่มีถนนแล้วก็พบรถกระบะหลายคันจอดซุ่มไว้ในป่า เตรียมที่จะลำเลียงข้ามไปยังประเทศเพื่อนบ้าน เจ้าหน้าที่ทหารแสดงตัวขอตรวจค้น กลุ่มชายฉกรรจ์ทั้งหมดจึงพากันทิ้งรถวิ่งหลบหนีเข้าไปในป่าก่อนอาศัยความชำนาญในพื้นที่หนีข้ามสันเขาไปยังประเทศเพื่อนบ้าน อยู่ห่างไปประมาณ หกร้อย เมตร จากนั้นจึงได้นำกำลังเข้าลำเลียงรถกระบะโตโยต้าและอีซูซุห้าคันลงจากเทือกเขาพนมดงรัก บริเวณรอยต่อประเทศลาว เขตบ้านภูย่าคา ตำบลโนนก่อ อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี ตรงข้ามกับเมืองโพนทอง แขวงจำปาสัก สปป.ลาว ซึ่งยังต้องทิ้งกำลังเฝ้าดูแลรถกระบะอีกสามคัน ซึ่งยึดได้ พร้อมกันแล้วก็ยังไม่สามารถนำลงมาได้นะคะ เบื้องต้นเชื่อว่าเป็นขบวนการลักลอบนำรถขโมยข้ามไปประเทศเพื่อนบ้าน เมื่อนำไปขายก็จะได้ราคาเฉลี่ยคันละ หนึ่งล้านสองแสนบาทถึง หนึ่งล้านห้าแสนบาทต่อคัน โดยตรวจยึดก่อนลำเลียงลงจากเทือกเขาไปเก็บรักษาไว้ที่สภ.ช่องเม็กจังหวัดอุบลราชธานีประสานติดตามเจ้าของรถต่อไป มาดูภารกิจการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนท่ามกลางสภาวะโควิด สิบเก้า แบบนี้ รวมทั้งการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในด้านอื่นๆกันค่ะ กองพันปฏิบัติการจิตวิทยานำกำลังพลชุดปฏิบัติการพลเรือนร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลเชียงงากำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลเชียงงาอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีไปช่วยเหลือส่งมอบข้าวสารถุงพร้อมด้วยน้ำมันพืชน้ำปลาและน้ำตาลให้แก่ผู้ยากไร้และผู้ประสบปัญหาทางสังคมซึ่งส่วนใหญ่เป็นประชาชนกลุ่มเปราะบางที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า จำนวน ห้าสิบ ครอบครัวที่ศาลาอเนกประสงค์วัดราชธานีอำเภอบ้านหมี่ตามโครงการจิตอาสาพัฒนาคุณภาพชีวิตสู้โควิด สิบเก้า พร้อมกันนี้ได้จัดชุดหมอเดินเท้าลงพื้นที่ตรวจสุขภาพเยี่ยมให้กำลังใจและมอบถุงยางชีพจากกองทัพบกให้แก่ผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงผู้ป่วยติดเตียงที่ไม่สามารถเดินทางมารับสิ่งของในพื้นที่ส่วนรวมได้อีกจำนวน สาม ครอบครัวเพื่อที่จะแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือนและเป็นขวัญกำลังใจตลอดจนเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้แก่ประชาชนในพื้นที่ตามนโยบายของกองทัพบกซึ่งกำหนดให้หน่วยงานทหารในทุกพื้นที่พร้อมให้การช่วยเหลือและเป็นที่พึ่งให้แก่ประชาชนในทุกโอกาส ด้านหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สิบเอ็ด ประจำพื้นที่จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ นครพนม และจังหวัดมุกดาหารร่วมกันบริจาคโลหิต เนื่องในสัปดาห์วันผู้บริจาคโลหิตโลกที่กำหนดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด มิถุนายนนี้ โดยร่วมบริจาคโลหิตให้กับโรงพยาบาลในพื้นที่รับผิดชอบเพื่อสำรองโลหิตไว้ให้กับโรงพยาบาลประจำจังหวัดและโรงพยาบาลประจำอำเภอไว้ช่วยเหลือผู้ป่วยในช่วงนี้ที่มีผู้บริจาคโลหิตลดน้อยลงจนส่งผลทำให้โรงพยาบาลหลายแห่งประสบปัญหาขาดแคลนโลหิตอย่างหนัก เพื่อช่วยแก้ปัญหาการขาดแคลนโลหิตสำรองไม่เพียงพอในการรักษาผู้ป่วย ซึ่งถือเป็นกิจกรรมหนึ่งในการร่วมกันทำความดีเป็นการเสียสละเพื่อส่วนรวมโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนสนองนโยบายของกองทัพบก ที่กองร้อยทหารพรานที่ สองหนึ่งศูนย์แปด บ้านปากห้วยม่วงตำบลนาเขอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีโดยหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด ดำเนินกิจกรรมภายใต้โครงการเกษาร้อยดวงใจพราน ยี่สิบเอ็ด ส่งมอบความสุขด้วยปัตตาเลี่ยนสร้างรอยยิ้มเล็กๆตัดผมให้กับเด็กนักเรียนของศูนย์การเรียนตชดบ้านปากห้วยม่วงและก็ลูกหลานของประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบของหน่วยที่มาขอรับการสนับสนุนช่างตัดผมเพื่อถือว่าเป็นการลดรายจ่ายภายในครัวเรือนเป็นการช่วยเหลือดูแลประชาชนในยุค New Normal ลดความเสี่ยงหลีกเลี่ยงการเดินทางและสร้างสังคมแห่งการให้และแบ่งปันให้กับประชาชนที่มาขอรับบริการภายใต้มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด สำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตลำปางนะคะลงพื้นที่ช่วยเหลือดูแลครอบครัวทหารผ่านศึกในเขตพื้นที่รับผิดชอบอย่างไรกันบ้างค่ะเพื่อที่จะตอบแทนคุณงามความดีนะคะที่พวกเขานั้นได้ร่วมกันปกป้องประเทศชาติมาให้คนรุ่นหลังได้มีประเทศชาติได้อยู่อย่างสงบจนถึงปัจจุบันไปติดตามได้เลยค่ะ
สำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตลำปางนะครับ เรามีภารกิจที่สำคัญก็คือการดูแลช่วยเหลือสงเคราะห์ ทหารผ่านศึกครอบครัวทหารผ่านศึกและทหารนอกประจำการนะครับในพื้นที่สองพื้นที่ด้วยกันคือจังหวัดลำปางและจังหวัดแพร่ ในการสงเคราะห์ช่วยเหลือนั้นเราจะเน้นเรื่องสวัสดิการเป็นหลักสวัสดิการต่างๆเช่นค่าเล่าเรียนค่ารักษาพยาบาลเงินช่วยเหลือประจำเดือนและสามารถที่จะให้คำแนะนำในเรื่องการ เรียกว่า ดูแลเรื่องของการประกอบอาชีพนะครับเพราะว่า ทหารผ่านศึกนะครับเป็นผู้ที่มีเกียรติ เขาเหล่านั้น เสียสละประโยชน์ส่วนตัวเพื่อประโยชน์ส่วนรวม ที่สำคัญนะครับทหารผ่านศึกนั้น ยอมแม้กระทั่งเสียสละชีวิตและเลือดเนื้อเพื่อปกป้องบ้านเมืองของเราให้อยู่ได้เพราะนั้นทหารผ่านศึกจึงเป็นผู้ที่มีเกียรติหน้าที่ของสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตลำปางจึงได้ปฏิบัติหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือให้การสงเคราะห์ทั้งสองจังหวัดซึ่งในวันนี้เรามาในพื้นที่ของจังหวัดแพร่นะครับเข้ามาดูแลครอบครัวของทหารผ่านศึกจำนวนสี่ครอบครัวด้วยสี่ครอบครัวด้วยกันนะครับซึ่งครอบครัวเหล่านั้นก็ค่อนข้างจะลำบากเพราะนั้นเป็นหน้าที่ที่เราจะต้องให้เขาสามารถอยู่ใน เขาเรียกว่าช่วยเหลือตัวเองได้ในทุกสถานการณ์เพราะนั้นก็อยากจะบอกว่าสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตลำปางทำหน้าที่เพื่อให้ทหารผ่านศึกในพื้นที่ที่เรารับผิดชอบนั้นสามารถดำรงชีวิตต่อสู้ชีวิตได้เพื่อเป็นการตอบแทนเขาที่เขาได้เสียสละเลือดเนื้อและก็หน้าที่เพื่อประเทศชาติของเราครับ
แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจ กับสิ่งที่เราได้ทำ ฟ้าและดินไม่เห็นไม่เป็นไร ไม่ได้หวังให้ใคร จดจำแม้ยากเย็นแค่ไหน ไม่เคยบ่นสักคำ ไม่มีใครจดจำแต่เราก็ยังภูมิใจ จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจ ก็ยอมพลี โลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดีศรัทธาไม่เคยนายนี้ คนดีไม่มีวันตาย
มาดูผลงานของมัคคุเทศก์น้อยนะคะซึ่งเป็นลูกหลานของกำลังพลของกองทัพบกค่ะที่ได้นำคลิปสั้นๆนะคะในการทำความดีเป็นแบบอย่างของสังคมซึ่งกรมกิจการพลเรือนทหารบกได้จัดประกวดคลิปสั้นทำความดีและก็ช่วยเหลือสังคม ซึ่งน้องๆนะคะบุตรหลานของกำลังพลได้ส่งประกวดแล้วก็ผ่านการตัดสินมาแล้วค่ะวันนี้ไปติดตามผลงานรางวัลดีเยี่ยมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ น้องไตเติ้ลครับ เด็กชายพานุวัฒน์สุขสภาอายุ แปด ปีครับ เรียนอยู่โรงเรียนดาราวิทยาลัยชั้นป สอง ครับ น้องไตเติ้ลเกิดและโตในค่ายนี้ครับ น้องไตเติ้ลเกิดและโตในค่ายนี้ครับ ปัจจุบันอยู่บ้านพักในค่ายอาศัยอยู่กับพ่อก้ากับแม่แววครับ
เราจะไปทำงานแล้วนะ
พ่อก้าจะตื่นแต่เช้าออกไปทำงาน น้องไตเติ้ลภูมิใจมากที่มีพ่อเป็นทหาร โตขึ้นมาน้องไตเติ้ลมีความฝันอยากจะเป็นทหารเหมือนคุณพ่อครับ บางครั้งคุณพ่ออาจออกไปทำงานในที่ไกลบ้าน ในเวลาที่คุณพ่อไม่อยู่บ้าน น้องไตเติ้ลจะช่วยคุณแม่ทำงานบ้าน และเมื่อถึงตอนเย็นคุณแม่ต้องออกไปขายของ น้องไตเติ้ลจะออกไปช่วยคุณแม่หลังทำการบ้านเสร็จเป็นประจำครับ น้องไตเติ้ลสงสารคุณแม่ที่ต้องดูแลไตเติ้ลและทำงานหาเงินไปด้วยครับ น้องไตเติ้ลอยากแบ่งเบาภาระของแม่ครับ คุณพ่อน้องไตเติ้ลจะสอนให้น้องไตเติ้ลสวดมนต์และนั่งสมาธิก่อนนอนครับ พ่อบอกว่าถ้าเราทำแบบนี้จะทำให้เรามีจิตใจที่สงบครับ เป็นคนดีและสมองดีด้วยครับ น้องไตเติ้ลอยากเรียนเก่งครับ ทุกๆวันพระคุณพ่อน้องไตเติ้ลจะพาน้องไตเติ้ลไปทำบุญที่ศาสนสถาน เพื่อไปทำบุญตักบาตรครับ คุณพ่อบอกว่าถ้าใส่บาตรเราจะได้บุญเยอะ และผลบุญที่เราทำจะทำให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรง ดีใจที่ได้ทำบุญครับ ในวันหยุดบางครั้งคุณพ่อจะพาน้องไตเติ้ลไปวัดครับ ได้ปล่อยนกปล่อยปลาด้วย น้องไตเติ้ลคิดว่าการปล่อยให้สัตว์เป็นอิสระมันคงดีมากครับ คุณพ่อบอกว่าเวลาน้องไตเติ้ลกินขนมเสร็จให้น้องไตเติ้ลแยกขยะด้วยครับ ถ้าขยะที่เป็นขวดพลาสติกและขวดแก้วให้แยกเป็นขยะรีไซเคิล ถ้าเป็นเศษอาหารให้เทใส่ถุง และใส่ไว้ถังขยะหน้าบ้านเพื่อรอให้พี่ทหารไปเก็บอีกทีครับ เวลาไปโรงเรียนช่วงพักทานอาหารกลางวัน น้องไตเติ้ลจะต้องต่อแถวรับอาหาร ไม่ควรแซงคิว ถึงจะอยู่ท้ายแถวก็ไม่เป็นไรครับ น้องไตเติ้ลรอได้ครับ อีกอย่างเวลาไปโรงเรียนเราต้องสวมแมสเสมอครับ เพื่อจะได้ไม่ติดโควิด และไม่ไปแพร่เชื้อให้กับเพื่อนๆในห้องเรียนครับ น้องไตเติ้ลขอเชิญชวนมาเที่ยวในค่ายพระปิ่นเกล้าของเราแห่งนี้ครับ มีสถานที่น่าสนใจมากมาย เช่น พิพิธภัณฑ์ทางทหารปืนใหญ่ อาร์มี่ฟาร์ม สนามยิงปืน สนามบีบีกัน และอะคาเดมี่ฟุตบอลครับ ขอบพระคุณที่รับชมและติดตามครับ สวัสดีครับ
น้องไตเติ้ลถือเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างเด็กดีที่เอามาฝากกันในวันนี้นะคะด้านกองทัพบกเองขอเชิญชวนทุกท่านค่ะร่วมภาคภูมิใจในเกียรติยศของทหารรักษาพระองค์วันนี้มาร่วมภาคภูมิใจในเกียรติยศของทหารรักษาพระองค์ทหารของพระราชาในการปฏิบัติหน้าที่ยิงสดุดหลวงกองพันทหารปืนใหญ่ที่หนึ่งกรมทหารปืนใหญ่ที่หนึ่งรักษาพระองค์เพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชน วันนี้ในอดีต สิบหก มิถุนายน ร่วมรำลึกถึงเหตุการณ์และเทิดทูนประวัติศาสตร์ที่สำคัญใน วี อาร์ Soldier วันนี้ในอดีต สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบเก้า พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงเสด็จไปเป็นประธานในพิธีเปิดวิทยาเขตลาดกระบังของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้า และในวันเดียวกันนั้นทรงทำพิธีเปิดนิทรรศการ งานพระจอมเกล้านิทัศน์ ณ วิทยาเขตลาดกระบัง วันนี้ในอดีต สิบหก มิถุนายน สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด สถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทย ตั้งขึ้นตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เดิมมีชื่อว่าโรงเรียนนางพยาบาลสภากาชาดสยาม ต่อมาเปลี่ยนเป็นโรงพยาบาลผดุงครรภ์และอนามัยสภากาชาดไทย เพื่อเป็นพระอนุสรณ์แด่สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวษาอัยยิกาเจ้านับเป็นสถาบันแห่งแรกที่เปิดสอนหลักสูตรวิชาการพยาบาลขึ้นในประเทศไทย สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบแปด วันคล้ายวันสถาปนา วิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้าครบรอบปีที่ สี่สิบเจ็ด วิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้าเป็นสถาบันผลิตแพทย์ทหารแห่งเดียวในประเทศไทย ก่อตั้งเป็นสถาบันแพทยศาสตร์ลำดับที่ เจ็ด ของประเทศ จากกระแสพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรโดยดำเนินงานร่วมกับโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้ากรมแพทย์ทหารบก ซึ่งได้ผลิตบัณฑิตแพทย์ทหาร จัดสรรให้แก่เหล่าทัพต่างๆ ทั้งกองทัพบก กองทัพเรือ กองทัพอากาศ กองบัญชาการกองทัพไทย รวมทั้งกระทรวงสาธารณสุข กระจายไปตามพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศ เพื่อช่วยเหลือกำลังพลครอบครัว ตลอดจนประชาชนที่อยู่ห่างไกล หรือพื้นที่เสี่ยงภัย ซึ่งเป็นการบรรเทาการขาดแคลนแพทย์ในกองทัพ และในชนบทของประเทศไทยได้เป็นอย่างดี ปัจจุบันวิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้าเป็นสถาบันผลิตแพทย์ชั้นนำของกองทัพในภูมิภาคเอเชีย ที่มุ่งสร้างผู้นำรุ่นใหม่เพื่อสุขภาพโลก ช่วงต่อไปติดตามข่าวในพระราชสำนักนะคะ หมดเวลาของรายการ วี อาร์ Soldier แล้ว ดิฉันชุติรสสมบูรณ์ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ